สวัสดีค่ะ ประภาพินทองอินจากประเทศไทย ตอนนี้เรียนอยู่ที่คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ตอนนี้ทุกคนกำลังสงสัยใช่ไหมคะ ว่าตัวเองนั้นมีความเสี่ยงสูงต่อการติดไวรัสโควิด-19 เนื่องจากได้มีการติดต่อพูดคุยกับผู้ติดเชื้อไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยในระยะที่น้อยกว่า 1 เมตร เป็นเวลามากกว่า 5 นาที โดยไม่ได้สวมหน้ากากอนามัย หรือเป็นผู้ที่ใกล้ชิดทั้งยังอาศัยในพื้นที่ระลอกเดียวกัน และมีบริเวณอากาศถ่ายเทไม่ค่อยสะดวก ในระยะที่น้อยกว่า 1 เมตร เป็นเวลา 15 นาที โดยไม่ได้สวมหน้ากากอนามัย สิ่งที่ควรทำคือ 1. กักตัวอย่างน้อย 14 วัน ในพื้นที่กักตัวและห่างไกลจากผู้คนค่ะ 2. รายงานต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อขอรับการตรวจโควิด-19 3. หากมีอาการเบื้องต้นที่เกี่ยวข้องกับโควิด-19 ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันที สุดท้ายนี้อย่าลืมหมั่นล้างมือให้สะอาด และสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะ ขอขอบคุณสำหรับความร่วมมือเพื่อการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นค่ะ
Stop spreading COVID-19 or other respiratory diseases. Be sure to use alcohol hand gel frequently. Wear your face mask all the time while in the public place. Keep your social distancing. Our Faculty of Nursing, Chiang Mai University, Thailand, need your cooperation to prevent the spread of COVID-19. Thank you.